วุ่นวายกับแม่นะน้องนะ
มาช่วยหน่อยมาเอา
น้องอาจจะโดนแม่ตบได้นะลูก
ตอนนั้นไม่มีใครเลยป้าอยู่คนเดียวแล้วก็เอามือปิดท้องลูกแล้วก็โทรแล้วก็ส่งโรงพยาบาลส่งที่จะผ่าตัดมันเป็นวันเสาร์หมอไม่ค่อยดีก็รอ
นะเอา มา สวัสดีครับดิ สวัสดีครับก่อน
ร้องไห้ญาติพี่น้องก็อยู่ไกลเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครไปเยี่ยม
อะไรอะแม่
นิดนึงต่อมาเขาก็เลยเหมือนจิตไปทำงานบ้านเขาบอกว่า
มอร์นิ่งแห้งแห้งพี่เขาสวัสดีมอร์นิ่ง
หลอนมาอะไรแบบนี้ก็บอกก็เลยให้กินยาจิตเวชก็ดีพักหนึ่งพอรอบสองมาฆ่าตัวตายรอบสองแล้วซึ่งเขาแทงตัวเองเขาไม่ได้แทงที่เดียวเขาแทงไปทั่วเลย
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสิ มันเชี่ยว
4-5 ที่อ่ะแล้วก็
แมวอะไรล่ะกูรู้แล้วมันเป็นแมวอ่ะไม่ต้องบอก
มาทำงานไม่ได้เพราะมันมีความเป็น
เออ
ผิดชอบไปทำงานตรงไหนก็ไม่ได้ พอไปทำ
เติมยังเจ๊
ข้างบ้านเขาก็บอกจะทำลองดูเผื่อเองเป็นเดี๋ยวเองชัก
ชีวิตวนเวียนอยู่แต่เรื่องนี้จริงๆกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
ข้าไม่เอาเดี๋ยวข้าเดือดร้อน
คนประเภทนี้
ปัจจุบันก็เลยประวัติกลายเป็น
ยูริเด้ออ๋อยูนี่ยูริเป็นใช่ไหม
ดูแล
น้องออกมาลูก
ก็ดีขึ้นเพราะกินยาตลอดแต่เวลาบางทีกินยานะเหมือนกับว่ามันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้หมอแต่ทำงาน
อ่ะแม่
ไม่ได้ก็อยากให้เขาหายเพราะวันไปขาย
ทำไมเนื้อมันโพรกจังเลยเนี่ย
เพราะบางทีแบบคนข้างบ้านเสียงยังชัด
ก็ถึงว่า
เนื้อโพรกมาก
เขาวิ่งกลับมาดูเขาก็อย่างเงี้ยมันชักเขาไม่มีคนอยู่ด้วย
เนี่ย
แต่มันก็พอเหลือให้แล้วเราจะไปรู้ข้างในเลยไหม
ก็ลงรีบวิ่งมาตอนนี้แม่เขาจะชักเล็กนะ
แม่มานี่ดิ
พอถึงปัจจุบันเนี่ยประวันถึงว่าขายของก็ไม่ได้เต็มที่ไม่ได้ห่วงเขาแล้วเขาเป็นอะไรไปเหมือนชักเหมือนล้มอะไรก็ไม่มีคนดูแล
เหมือนแมวหิววันนี้ไม่หยุดเปล่าไม่ได้หยุดครับ
หมอก็เลยบอกว่า
โอ้จะรีบไปร้านอะไรตอนนี้เราที่รักจ๋าแมวข้าว
ดูโรคหน่อยนะอย่างนี้บางที
มันน่ะกินก่อนคนอีก
อะไรไปก็ดูนี้มาไม่มีใครช่วยได้
ไอ้แห้งน่ะกินก่อนคนอีก
ไปหมอแต่ว่าป้าก็จะทำดีที่สุดแล้ว
อะไร
ไอ้แห้งเขาบอกว่าแมวอาจจะหิวข้าว
กินบ้าน
ตอแหล
ที่
สร้างภาพนี่อีแห้ง
อะไรไม่มีถ้าไม่มีหนี้มีสินก็ยังโอเคดูเขาหน่อย
แฮไม่เอานิสัยเสีย
ช่วย
ไม่เลย
เร็ว
เขาหน่อยเขาไม่ได้เครียด
ลง ขยำปลาโอให้กินหมดเลยเนี่ยนี่ ของเธออยู่นี่
ระหว่างไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันหมดหนทางก็เลยลองดูก็บอกว่าหมู่บ้านโซนนี้ไม่มีใครขาย
แห้งหยิบปูไปอีแห้งเลยวุ่นวาย
คนก็เลยตัดสินใจมีเงินตอนนั้นมีเงิน 3,000 แล้วไปซื้อรถเก่ารถเข็นเก่าเนี่ย800เขาบอกว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยก็เลยบอกว่าอร่อย
เออทำหน้าทำหน้า โอ้ยกินข้าวแล้วเอาคนโอ้ยกินข้าวอะไรนะ
ก็บอกว่า หรอกนอกจากซื้อฉันมีตังค์ฉันผ่อนได้ไหม
<coughs> โอ้ยกินข้าวแล้วเอาแมวมาขนมันจะลงไปมันตายโอ้ย
แล้วสงสารแกเห็นแกอย่างนั้นคนอื่นจะให้
ไม่ตายหรอกที่รัก
ก็เลยได้ศูนย์ขึ้นมาค้าขายเลี้ยงลูกอะไรไปค่ะเข้าณปัจจุบันนี้
ไม่ตายหรอก อย่าโลกสวยมากเลิกดัดจริตแป๊บนึงก่อน มันอาจจะ
มีหนี้ไทยเครดิต
ขนแมวสักเส้นสองเส้น
แล้วพูดตรงๆที่แม่บาง
มันคงไม่ช็อกหรอก เนาะ
ต้องจ่ายไปละ500ก็เอาตรงนั้นมาหมุนเวียน
ขึ้นไปแป๊บเดียวคนจะ
เลิกดัดจริตก่อน
ค่าบ้านเท่านั้น
ออกมาจากห้อง
ส่วนของลูก
พยาบาลก่อนเนาะ
อยากให้เขามีติดบัญชีบ้างใช่ไหมเขาถึงว่าบางทีก็
ใช่เหรอ
ไม่รู้มนุษย์ดัดจริตจากโลกไปไหนไม่รู้
เดียว แม่ขอสัก200-300ดิเงินไม่
ไม่ได้ตายเพราะขนแมวหรอกโดนยัดตาย
เหลือไม่กี่ร้อยแม่ก็เอาไปแบบ
เนาะ
ถ้าแม่มีนะแม่จะคืน
เลิกดัดจริตก่อน
แต่แม่ไม่มี
ออกมาจากห้องแลบออกมาจากห้องสูตินรีเวชก่อน ทำอะไรให้มันดูสะอาด
มันเยอะจริงๆนะ
ไหนขอดูละหน้าคุณละเมียดหน่อยดิ
นี่นะความว่ามันเป็นนี่เหมือน
แล้วดูหน้าคุณละเมียดดิ
กูมาทำบ้านค่ะมาทำบ้านแล้วลงทุนซื้อ
ทำอะไรไม่ดูสะอาด
สแตนเลส
ขนาดหน้าโปรไฟล์มึงยังเหมือนไม่ได้อาบน้ำเลย
ชนะแล้ว
ละเมียดนี่ขนาดใส่แว่นแล้วนะ
ของตัววันน่ะทั้งรถแต่สแตนเลสม้วน
จะตายแล้ว
ขนมปังสิว อุ้ยขนมปังมันนุ่มมาก
วันนี้ขายอะค่ะครับ แห้งอย่ายุ่ง กินข้าวแล้วแมวก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยดูมันสกปรกเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ กินข้าวปุ๊บแล้วแมวก็เดินขึ้นมาแค่นี้ดูสกปรกเลย ตัดสินคนง่ายไปเลยเนาะ มองตัดสินอะไรง่ายไปหมด อะไรนะ แน่แน่แห้ง ไม่ต้อง นั่งลงไม่เอา
คือเหมาะมากๆเราสองคน
ปูม้านี่ปูดำ
หลายเมนูเลยแล้วก็ confirm เลยค่ะว่าร้านนี้
แม่ปูซื้อมันโลมากี่บาทเนี่ย
เบเกอรี่นะคะ
แม่
ง่ายมากอยู่บน
อ๋อ2 ตัว 150
ร้านเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะคะจนไปถึง2 ทุ่มตรงเลยสามารถโทรมา
แม่เปิดร้านเพียงโมงนู้น11 กว่าโมง11 โมงกว่านี่กินเสร็จไปอาบน้ำ น่ารัก แม่ขายเหล่านี้ขายสิครับเรารีบขายแล้วตอนนี้เลยที่รัก10 โมงครึ่งไปอาบน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บางคนก็ไอ้นี่เกินไปมันแพงหรือถูกถูกนะ2 ตัว100 100ดีดหูหนึ่งที พระไม่มาหรอไม่มา แอดมินบอกไปแล้ว ยูริเมื่อวานฉันจะไปกับผู้ชายผู้ชายตาย อันนี้อาจจะเป็นปูตาย สงสัยยายเหล่าซื้อปูตายถ้าเกิดเป็นปูเป็นน่ะ ถ้าเป็นปูเป็นน่าจะแพงนะแม่นะ
อืม
ถ้าเป็นปูเป็นน่ะแพงกว่านี้
แล้วสองตัว150ไม่แม่จะโทษแม่ค้าเขาก็ไม่ได้
เออไม่ได้หรอก ปูตายก็ขายได้มันแล้วแต่คนอยากกินคนแบบนี้เนาะ หยุด ไม่ได้หยุด หยุดทำไมอ่ะ พี่เบียร์หาปูหาปลากินเองได้ไหมได้ที่รักเจเบียร์ทอดแห่เป็นนะจ๊ะ เห็นเธอมองอย่างเงี้ยฉันทอดแห่เป็นนะ <laughs> เธอรู้หรือเปล่า ฉันทอดแห่เป็นนะ เห็นจะเป็นกระเทยต้องน้องต้องแน่งอ่ะฉันทอดแห่เป็นนะจ๊ะ เธอยังไม่เคยเห็นใช่ไหม เออไม่เคยเห็นทั้งหาปลาหาปู มันทอดแห่เป็นเด้อ เก่งจะทอดแห่เป็นนะจ๊ะ อะไรอ่ะ สรุปสาวลาวโอ้ยคนตอแหลพนันอะไร ฉันมองรู้แต่ทีแรกแล้ว ฉันมองออกตั้งแต่ทีแรกแล้ว เก่งจังเลยคุณนี่นะ มองออกแต่ทีแรกแล้วอีนี่กินไม่เลิศ แม่ เมื่อวานมีคนคนหนึ่ง ทำแกล้งทีท่าว่าจะเข้ามาเหมาลูกชิ้น 1,000 บาทเหมาว่าทำเหมาแหละนะไอ้ลูกก็ซื้อใจใช่ไหม ไอ้เราก็ซื้อใจ เขาเหมา เขาบอกว่าเอาและมีแอดมินก็กำลังคุยอยู่ลูกก็เลยบอกเอาเหอะกันอ่ะแจกไปเลยนะแจกนะ 1,000 ก็ลูกทำชุดละ110 ชุดใช่ไหมสรุปแล้วไม่โอน ตอแหล
แล้วทำไม
ไม่ลูกกับลูกอะอยากลูกอยากรู้ลูกก็อยากลองของลูกมันมีความรู้สึกทำแม่งลูกกับความรู้สึกทำแม่งทำแม่งทำแม่งอยู่แล้ว
ไม่รู้อ่ะอันนี้แม่ไม่รู้ถ้าใครจะโอนให้โอนตังมาก่อน
ลูกรู้ลูกรู้แต่อันเนี้ยพอคือเขาเข้ามาเงี้ยแล้วก็คุยโอเคเป็นงี้แหละ แต่พอลูกก็ซื้อใจคนพอตอนหลังก็ขอบคุณขอบคุณแอดมินทุกคนขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่อยู่ในนี้เขาก็ช่วยกัน จ่ายให้ ก็มันก็ไม่อะไรก็แค่อีคนมันก็แค่อีนั่นมันก็ฆ่าตัวเองของมันนั่นแหละเราไม่ต้องทำอะไร มันฆ่าตัวมันเองเลยอีตอแหละ
ที่หลังอ่ะ ให้เขาโอนเงินมาให้ก่อนก็บอก
อือ ลูก เขาเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ที่ผ่านมาลูกทำอย่างนี้ทั้งนั้นลูกทำอย่างนี้ทั้งนั้นแต่คนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะ ลูกแปลกลูกมันตอนแรกมันก็ไม่แปลกนะแรกๆที่พักมาพอหลังๆเอ๊ะกลางๆเรื่องชักไม่ยังไงบอกไม่ถูก นั่นแหละ กลับมาวีนอีกแล้วฉันเหรอไม่วีน เบียร์วีนเหรอทุกคนเบียร์ไม่ได้วีน
คือเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง สะใจที่ตอบกับอีเบล ต้องโอนเงินค่ะ ต้องโอนก่อนขายแม่ใช่ที่รักทุกครั้งมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมค่ะทุกครั้งมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด ยอดมันก็เด้งขึ้นมา อันนี้ก็เราก็เดินเราก็เดินดูอุ้ยดูลักษณะเหมือนเป็นอ่ะ เป็นเมียคนดูบงดูไบสุดแล้วเปล่า ใครอยู่ข้างทาง ปูผัดต้นหอมใช่ครับ จบแล้วตอนแหลแต่ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาพี่ปุ้ยน้องเก้ พี่อะไรนะพี่ปุ้ยน้องเก้ วันนี้ขายไหมครับขายครับ ปูในมือจะกินกี่โมงก็กินอยู่เด้
<laughs>
แกล้งคนอื่นปูเนื้อเยอะมากไม่ปูเนื้อไม่เยอะ ทำไมไม่วางตัวไม่เพชรอ๋อไม่วางค่ะชีวิตใครชีวิตมันนะอันนี้เบียร์นะอันนั้นเพชรค่ะ เบียร์อยู่ในประจวบไม่ต้องวางอะไรมากมายค่ะอยู่ในบ้านเราค่ะ เอาตอนแรกครับรถ เป็นเบียร์เป็นกระเทยชนบทค่ะ ไม่ต้องวางตัวเลยวางทำไมอ่ะ เบียร์ไม่ได้อยู่ในสังคมกรุงเทพนี่เบียร์อยู่บ้านนอกประจวบนะไม่ต้องวางอะไรมากมาย แค่เจอผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สวัสดี ทักทายอ๋อไม่ต้องวางอะไรมากมายเพราะว่าเบียร์ไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นไม่ต้องวางอะไรมากมายให้พอ
ตรงขั้วเขาเลยนะครับ ก็จะได้
วางไหมอ่ะ
เป็นแบบนี้นะฮะ
วางในขณะที่เรา เจอผู้ใหญ่
เล็กๆอ่อนๆได้ไหม
หน้าร้านชีวิตจริงเท่านั้น
ได้แต่กิน
ไม่ได้ไปไลฟ์สดขายอะไรที่ไหน
มันจะรสน่าจะรสฝาด
พอยิ่งแก่ปุ๊บ
ดีลุงสวัสดีค่ะแอดมิน
ใบมันจะใหญ่
ใช้ไม่แบบของเราพอแล้ว
เขียว
ถึงหน้าร้าน อยู่หน้าร้านเวลาลูกค้ามาถ้าเป็นลูกค้า
จะเป็นใบลักษณะ
ที่ไม่สนิทไม่รู้จักท่านเป็นลูกค้าผู้ใหญ่
และมีความเหนียว
ทุกคนก็เห็นใช่ไหม
สอยให้ดูก่อนนะฮะ
ทุกคนก็เห็นใช่ไหม
ตรงนี้เห็น
ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่า
สูงอยู่เหมือนกันนะฮะ
เบียร์คุยกับลูกค้าแบบไหน พิมพ์มาเลยนะแอดมินพร้อมบล็อกนะพี่เบียร์ไม่อ่านนะแต่แอดมินอ่านแทนแล้วนะเดี๋ยวนี้จะพูดเลยว่า เวลาลูกค้ามาอยู่หน้าร้าน
เป็นลักษณะ
เจเบียร์สวัสดีทักทายกับลูกค้าน่ารักมาก
เห็นเลยนะครับ
ทำไมลูกค้าเนี่ยเบียร์ก็เป็นสไตล์แบบเนี้ยแต่ทำไมลูกค้าไม่หายไป
อารมณ์เหมือนฝัก
ในช่วงกลางวันอาจจะเงียบๆบ้างเพราะเขาทำงานทำการนะแต่พอตอนเย็นๆมาลูกค้าก็มีเหมือนเดิมลูกค้าประจำก็มีเยอะเลยลูกค้าประจำมีเยอะนะคะ
สีเขียวอ่อนแบบนี้อันนี้ลองชิมได้ไหม
แล้วฮะ
ปกติก็เขาก็กินสดกันได้
FC ลูกค้าที่อยู่ในโซเชียลก็มีพี่เบียร์ให้เกียรติทุกคนนะ
อย่าไปยา
เฉพาะวงเล็บคนที่ให้เกียรติเท่านั้น แต่ถ้าใครไม่ให้เกียรติพี่เบียร์ด่าพี่เบียร์พี่เบียร์ก็จะดึงร่างทองพี่เบียร์ออกมาเลยดึงร่างทองออกมาเดี๋ยวนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องรอ
สดชื่น
ไม่ต้องรอเลย ไม่ต้องรอสตาร์ทเครื่องพี่เบียร์สามารถดึงออกมาได้เลยดึงร่างทองของพี่ออกมาได้เลยถ้าเกิดในกรณีใครที่แขวะเหน็บพี่เบียร์ด่าพี่เบียร์พี่เบียร์ไม่ต้องรออะไรเลยพี่เบียร์ดึงเดี๋ยวนั้นได้เลย
ที่ตะกี้
พี่เบียร์ไม่เคยด่าใครก่อนสังเกตไหมเบียร์ไม่เคยด่าใครก่อนเลยแม้แต่วินาทีเดียวเลยแม้แต่คอมเมนต์เดียว พูดเพราะมากกับว่าเนี่ยสมมติเบียร์ด่ากับคนอยู่ในนี้สมมติเบียร์ด่ากับคนอยู่ในนี้ด่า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 แล้วลูกค้าโผล่มาซื้อของปุ๊บเบียร์จะเปลี่ยนโป๊ะเดี๋ยวนั้นเลยเหมือนเป็นบ้าเหมือนเป็นไบโพล่า พี่เก๋สวัสดีค่ะเบียร์ไม่เคยด่าใครก่อนนะไปย้อนดูไม่ว่าจะกี่คลิปกี่ร้อยคลิปเบียร์เป็นอย่างนี้เลย
น้อง
ได้นะจ้ะ
แม่เย็นได้เย็นแล้วแม่ร้อนตอนไหนล่ะ
จะเอาไปมัดขายไง
ทีนี้เบียร์ร้อนตอนไหนแล้วลูก
แล้วเราเอาแต่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เบียร์ก็เป็นปกติธรรมดา
มันมัดไม่ได้เอามามัดอย่างนี้ขาย
เบียร์เป็นคนบ้านๆคนมาด่าจะให้เบียร์ยืนสวัสดีค่ะไม่นะ
ล็อกเอาแล้วขายแบบนี้
เบียร์สู้คนค่ะแต่ใช้สติในการสู้คน แต่อันนี้เนื้อน้อยไม่เป็นไร มีเบียร์ <laughs> แม่วินหน่อย บางคนก็เป็นเด็กเนี่ยบางคนมาจากติ่งนั้นเยอะเกินเขาไม่ได้สอนเหรอเรื่องจังหวะจะโคนเขาไม่สอนเหรอลูกเรื่องเทคนิคในการเข้ามาด่าคนเทคนิคด่ายังไงให้คนเจ็บ
นี่คือ
บางทีหนูเป็นเด็กเกิน
ตรงนี้
หนูเอาเงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้ไปโรงเรียนรวมๆตังกันมาเป็น500แล้วเขาไปอยู่ในด้อม แล้วไม่ได้ความรู้อะไรเลยไม่ได้เทคนิคไม่ได้สมองอะไรเลยเข้ามาด่าพี่แบบ เข้ามาด่าผู้ใหญ่แบบฉันแบบ คนที่ผ่านเรื่องราวในโลกชีวิตจริงฉันมาเยอะมากมาย เพียงแค่ เก็บเงินที่พ่อแม่ให้ไปโรงเรียนและครบ500แล้วสมัครด้อมแล้วมาด่าเจ๊แบบโง่ๆแบบไม่มีเทคนิค น้องคิดว่าพี่เบียร์จะ
นี่นะครับ
ดูไม่ออกเหรอลูก
บางเจ้าที่มันมีแบบใบสวยๆเยอะๆนะมันอยู่สูง
น้องคิดว่าพี่เบียร์ดูไม่ออกจริงเหรอ
ของก็ใช้ไม่ได้
พี่ผ่านเรื่องราวมาเยอะผ่านเจอผ่านคนมาเยอะพี่แบบดูไม่ออกเลยเหรอ
ก็เอาไม้พยุงด้วยเวลาพูด
หนูยังเด็กละอ่อนหัดนะ กับโลกใบเนี้ย
ขึ้น
แล้วเราจะพยุง
หนูอาจจะโดนเขาล้างสมองอยู่ก็ได้นะลูก
แล้วก็เด็ด
ปอกไม้แข็งหรือว่าเหนียวยังไงนะฮะเขาก็ขึ้นมาเด็ดแบบนี้ง่ายมากเลย
แต่พี่เบียร์ก็ไม่ใช่คนดีนะ พี่เบียร์ไม่ใช่คนดีพี่เบียร์ไม่เคยบอกใครเลยว่าเป็นคนดี ตามแม่มาจากร้านยำ ผัดปูน่าทาน เรื่องเล่าที่เรื่องมาความอะไรมากมายจนถึงแล้วครับเจนกันขอบคุณครับอะไรแห้งจีเด้ หิวเลยสวัสดีครับคุณ อ่านไม่ออก แนวพ่อไง พอแล้วลูกพอแล้ว หนูก็กินข้าวกับปลาโอแล้วแห้งมึงอย่ามาทำหน้าเศร้า มึงจะเศร้าเลยขนาดนั้น แค่ไม่ให้แดกปูมองทำหน้าเศร้า <laughs> อุงะอุงะพ่อไงอุงะ
บางฝักก็แก่ได้ที่พร้อมเก็บเรียกว่าแต่ละฝักนะครับมี
แล้วเมื่อวานนะเห็นหมดแหละใครโพสต์ด่าเบียร์ เบียร์เห็นหมดในโลกโซเชียลโพสต์ด่าเบียร์
กิโลกรัมละเป็นร้อยเลยนะครับ
เกมนี้คืออะไรวะเกมนี้คือเขาต้องการให้เราลงมาโพสต์ด่าเขา เขาโพสต์แล้วลบเราเขาต้องการให้เราน่ะโมโห โพสต์เรียงความด่าเขาแล้วเขาก็จะนั่งไขว่ห้างมองเราแล้วก็ขำแต่เสียใจด้วยฉันไม่ลงไปเล่นเกมนี้ด้วยค่ะฉันมองเกมออกตั้งแต่5 กิโลเมตรแรกแล้วค่ะ <coughs> เธอเห็นไหมว่าฉันไม่โพสต์ด่าใครเลย พื้นที่ของฉันเป็นพื้นที่ของความบันเทิงเท่านั้น
หลายต้นจ้ะเพราะว่ามันไม่ค่อยเยอะแล้ว เก็บตั้งแต่
มันเป็นเกมที่เล่นกันหลายรอบแล้วจนฉันจำได้อะจนฉันรู้แล้ว ฉันมองเกมออกอะแต่ก็ยังโง่เล่นเกมเดิมอยู่
เดือนสองเดือนไม่เห็น
จ้ะ
1 ปีนะ
จ้ะ1 ปีเก็บได้ครั้งเดียวนะจ้ะ
แปลว่าช่วงนี้คือแบบ
ฉันไม่ใช่เหยื่อของเธอนะจ๊ะ
คนเหนือนะ
สรุปแล้วเป็นไง ดันอารมณ์ฉันไม่ขึ้นผลสุดท้าย กูก็ไปนั่งแดกข้าวกับเพื่อนเหมือนเดิม ไม่ได้โพสต์ด่า จะดันให้ฉันโมโหแล้วฉันเรียงความด่าไม่เรียงเสียเวลา ไม่ให้แสงแต่เห็นไหมเห็นถามว่าเห็นไหมเห็น
ถ้าวิ่งโดยไม่รู้สึกร้อนคุณจะไป
ฉันเอาพื้นที่ของฉันไปแชร์ข่าวน้ำท่วม
ที่ซับซ้อนได้
ไปโพสต์ข่าวน้ำท่วมไปโพสต์ขอบคุณลูกค้า ไม่ดีกว่า มีประโยชน์กว่าเยอะ ขายของไหมขายครับ วันนี้ออกสายหน่อย ไป
นะครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการ
พอแล้วแห้งอย่าหยุดไปจะไปอาบน้ำ อย่ามายุ่ง
ใช้แค่นิดเดียว
ตอนนี้ขายครับขายครับ วันนี้ออกสายโอ้ยทุกคนหาอากาศหนาว ตอนนี้ยายเพชรกับกล้องอุ้ยมันจะทะเลาะกันหรือไม่ทะเลาะไม่เกี่ยวกับเบียร์เลยค่ะทุกคนหาจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เลยเขาจะทะเลาะอะไรก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเบียร์เลยจริงไหมล่ะทุกคนเกี่ยวไหมล่ะไม่เกี่ยว เบียร์มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรจากเรื่องนี้มั้งวะไม่มีนี่
น้ำซุปกระดูกหมู
ตั้งแต่ชาวบ้านเป็นหลังดูสูงๆโอ้ยแม่งก็เถอะ ถ้าเขามีปัญญาจ่ายมันก็เป็นธุระของเขามันก็ไม่ใช่ธุระของเราดูดีอ่ะมันถูกไหมผลสุดท้ายแล้วมันก็ ผลสุดท้ายแล้วมันก็วนมาเรื่องเดิมคือว่า มันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเราถูกปะ ของเบียร์บ้านหลัง 2,000 เนี่ยอาจจะดูเป็นหลังคาไม้เอ้ยหลังคาสังกะสีบ้านไม้ โอเค มันจะวนมาเรื่องเดิมมาต่อให้เขาทำไงก็สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ธุระกงการของเรา ขายลูกชิ้นไหมอุ้ยขายครับ ทุกคนก็เห็นเองว่า ฉันไม่ได้เริ่มด่าใครก่อนแล้วฉันก็ไม่ได้โพสต์ด่าใคร ส่วนคนอื่นเขาจะมองว่าโอ้อีนี่มาหยุดไม่หย่อนเว้ยโพสต์ด่าอีเจเบอีเจเบเขาไม่ได้วุ่นวายอะไร แล้วแต่ โพสต์ด่าอีกกูก็ไม่โพสต์ด่าหรอกเพราะกูจะไม่ลงไปอยู่ในเกมนี้กูจะไม่ลดตัวไปอยู่ในเกมนี้ไม่จะไม่ได้เป็นคนสูงส่งหรอก ไม่ได้เป็นคนสูงเอ๊ะ ไม่ได้เป็นคนสูงส่งหรอกแต่ไม่ลงไปเล่นเกมแบบนี้
ได้เวลาชายแต่ไม่เฉด
ปวดคอไหมเมื่อคืนอะไร จัดบ้านเจ๊บ้านเจ๊ตอนอะไรวะ เจ๊ บ้านเจ๊ตอนไหน เจ๊บ้านเจ๊
Feeling but trusted.
เจ๊บ้านเจ๊ตอน อะไรวะ เจ๊เบเลิศไม่เลิศพี่เบเป็นคนธรรมดา เบไม่เลิศ เบไม่เลิศเบไม่เลิศค่ะ คนเล่นเกมกับคนเดินเกมเบเป็นคนเดินเกมค่ะอันนั้นคนเล่นเกมเขาเคยเบจะลงไปเขาเล่นเกมเขาคิดว่าเบจะลงไปอยู่ในเกมเขาแต่เปล่าค่ะฉันเดินเกมในแบบของฉัน เพราะมันเป็นเกมซ้ำแล้วเธอฉันเล่นเกมมาริโอมา100ฉันเล่นเกมมาริโอกระโดดมาประมาณ1,000 กว่ารอบแล้วฉันจะไม่รู้หรอกตรงนี้มีหินไหมตรงนี้มี ดอกไม้ไฟไหมฉันจะไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มีหลุมไหมฉันไม่รู้หรอกว่าอีเกมมาริโอนี้ด่านนี้กูเล่นมาหลายรอบแล้วกูเห็นอ๋อจะเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นแล้วไม่ลงไปเกือกกลัวด้วยค่ะ ฉันรู้แล้วว่าอ๋อเล่นเกมเดิมเกมเดิมๆแบบ
นี่นะครับหลังจากที่เราเก็บใบบัวมา
ไม่เปลี่ยนแผนไม่เปลี่ยนเกมมันดูซ้ำซากไปหมด กี่สมัยกี่สมัยก็เล่นเกมเดิมแบบอะไรเนี่ย ได้แต่คิดนะเสียงในหัว
เพราะว่าตอนเช้า
แต่เสียงในหัวไม่เคยทำงานเลยแล้วก็ไม่โพสต์ด้วย
เพราะเราไปนี่เวลาเราอาจใส่ตะกร้าแล้ว
ฉันไม่ให้พื้นที่ของฉันเป็นพื้นที่แบบว่า
จ้ะนี่ก็จะขายไม่ได้
โพสต์แล้วลบโพสต์แล้วลบฉันไม่เอาถ้าโพสต์ถ้าฉันจะโพสต์คือฉันเอ่ยชื่อเลยฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันเป็นคนนี้ถ้าจะโพสต์ด่าใครฉันเอ่ยชื่อเลย ฉันเอ่ยชื่อแล้วก็ไม่ลบด้วยลบทำไมอะลบทำไมฉันไม่ลบและฉันพร้อมรบด้วย แค่นั้นแหละอาบน้ำก่อนทุกคนหา ขนาดเมื่อวานฉันเมา2 ขวด ยังทำให้ฉันออกมาโพสต์ไม่ได้อะเธอคิดเอาแล้วกัน ฉันคุมสติของฉันได้ขนาดไหน ไม่ต้องคุมสติก็แค่ไม่สนใจ ไม่ต้องคุมสติอะไรมากเลย ไม่ต้องคุมสติแค่ไม่สนใจแค่นั้นเอง
ก็ใส่ตู้เย็น
เออ อาบน้ำดีกว่า
น่าจะมีที่จะ
อ๋อโอเค ถ้าอยากซื้อไปทำกับข้าวนะซื้อไปคุณต้องทำให้หมดนะ
จ้า